ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามประจำวันศุกร์ที่ สิบหก เดือน เก้า สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ทางฝั่งเวียดนามจะมีข่าวอะไรบ้างและก็ข่าวฮิตฮอตประจำวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับครับผมประเด็นแรกที่จะหยิบยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟังในฝั่งเวียดนามนะครับก็มีข่าวข่าวของตำนานดอร์ทมุนด์นะครับจะมาเตะนะฮะบอลเหมือนบอลกระชับมิตรนะฮะที่เวียดนามนะฮะเพื่อเล่นกับทีมออนสตาร์เวียดนามนะฮะนั่นก็คือจะมีผู้เล่นหน้าเก่าๆที่ดังๆของเวียดนามเช่นวานเกวียดหรือว่าคองวินนะฮะนี่ที่เป็นตำนานของเวียดนามนะฮะแล้วก็ยังมีผู้เล่นร่วมสมัยเช่นเก๋งอกไฮนะครับแล้วก็ฮงดุงหรือว่ากวางไฮนะครับผมก็กำลังติดต่อกันที่จะมาเล่นในแมตช์กระชับมิตรกับผู้เล่นตำนานดอร์ทมุนด์นะฮะส่วนตำนานดอร์ทมุนด์ที่จะมาเล่นกระชับมิตรในครั้งนี้ก็จะมีนำทัพมาโดยแยนโคเลอร์นะครับตำนานศูนย์หน้าร่างยักษ์ร่างใหญ่ของดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งจะมาเตะกระชับมิตรที่เมืองโฮจิมินห์นะครับผมซึ่งในงานนี้การขายตั๋วหรือว่ามีรายได้เข้ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาจะ อมอบให้กับการช่วยเหลือเด็กๆกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสนะครับในโฮจิมินห์นะครับอันนี้ก็มีนักร้องนักแสดงดาราเยอะแยะมากมายนะครับที่จะเข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับนี่เป็นข่าวทางฝั่งเวียดนามนะครับซึ่งก็เป็นแมตช์กระชับมิตรสำหรับตำนานของดอร์ทมุนด์นะครับพบกับออลสตาร์เวียดนามนะครับซึ่งจะพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่สนามกีฬาทองหนัดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวแรกที่หยิบยกมาคุยกันนะครับส่วนประเด็นที่สองครับที่สื่อเวียดนามนะครับรายงานข่าวในขณะนี้นะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวของแฟนบอลชาวอินโดนีเซียนะครับที่นิสัยไม่ดีนะครับหลังจากที่ทีมแพ้แล้วก็ลงอาละวาดในกลางสนามนะครับลากป้าย ผู้สนับสนุนลงไปในสนามแล้วก็พังทุกอย่างเป็นลาบเป็นหน้ากองนะฮะซึ่งข่าวของเทเทาสองสี่เจ็ดเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ยแฟนบอลอินโดนีเซียทิ้งภาพลักษณ์ที่น่าเกลียดน่าเกรงขามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกแล้วนะฮะเขาบอกว่าการจลาจลครั้งใหญ่ในการแข่งขันแห่งชาติชาวอินโดนีเซียทำให้แฟนๆชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เบื่อหน่ายอย่างมาก ซึ่งแฟนบอลเหล่านี้นะครับเป็นแฟนบอลของทีมเซบายาสุราบายานะครับผม เพราะเพราะชื่อสุราบายาหรือเปล่าฮะเลยแบบเมาแล้วก็ลงไปอาละวาดอยู่กลางสนามนะอันนี้ไม่ทราบนะครับ พอเห็นมีทั้งเหล้าทั้งยาเลยทีเดียวครับผม ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ทีมนี้เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนชั้นลงไปเล่นนะครับอีกระดับหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็อาจจะไม่สามารถเล่นในบ้านได้จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะฮะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ ข้อสรุปของการสอบสวนนะครับผมนะฮะซึ่งสื่อเวียดนามเขาก็ได้รายงานประมาณนี้ฮะเขาก็บอกว่าเป็นที่น่าเบื่อของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากๆสำหรับแฟนบอลของชาวอินโดนีเซียนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วเขาก็รายงานถูกนะครับจริงๆแล้วไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นมันไม่ใช่กีฬาแล้วมันเป็นหัวรุนแรงหัวอันธพาลเกินไปนะครับสำหรับอินโดนีเซียนะฮะแล้วก็จะมีไทยไปเตะที่อินโดนีเซียด้วยนะครับก็โอ้ทำให้ ระแวงระแวงหลังกันเลยทีเดียวสำหรับแฟนบอลชาวไทยและก็นักเตะชาวไทยนะครับผม ครับผมและเรื่องราวต่อมานะครับก็อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ นักเตะทีมชาติไทยและก็ทีมชาติไทยนะครับใน ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับก็โอ้โห เห็นรายชื่อแล้วบอกได้เลยว่าก็ยังมีมีความหวังและมีความ รู้สึกดีๆนะครับที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยเขาได้นะครับผมเขาได้นะต้องใช้คำว่าเขาได้ ประเมินนะครับผู้เล่นที่ติดทีมชาติในครั้งนี้ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มี ฟอร์มโดดเด่นจริงๆนะครับในไทยลีกนะครับแล้วก็นอกไทยลีกก็ยังมีแค่สองตัวนะฮะสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือชนาธิปและก็สุภโชคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตั้งแต่รายชื่อแรกนะฮะสำหรับธีราทรบุญมาทันเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแบ็กซ้ายแล้วก็ทางด้านฝั่งตัวรับจ่ายบอลใน แดนกลางนะครับสำหรับธีราทรบุญมาทันเขา ดำเนินตำแหน่งนี้มานานแล้วกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รายชื่อที่สองฮะนฤบดินทร์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องให้เขาแหละครับแบ็คขวานะครับนะฮะสลับพรรษาเหมวิบูลย์นี่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสลับพรรษานี่ก็ต้องบอกว่าการมีนักเตะที่รูปร่างใหญ่โตมโหฬารด้านหลังของทีมชาติไทยก็มีอะไรที่เป็นอะไรที่อุ่นใจอยู่แล้วนะสลับพรรษานะฮะสุภชัยใจเด็ดนะครับจาก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าสายเลือดใหม่แท้ๆนะครับคนนี้น่าจะเป็นของดีจริงนะครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดนะฮะที่จะแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์ในอนาคตนะครับสำหรับสุพนัทเหมือนตาอีกหนึ่งคนจากบุรีรัมย์นั่นก็ต้องบอกว่าไอเด็กคนนี้มันมีของที่แน่ๆอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็ยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นการครองบอลหรือว่าการกระชากลากเลื้อยฉีกบอลเนี่ยสุพนัทเขาทำได้ดีอยู่แล้วแล้วยังมีลูกที่เข้าฮอตเก่งด้วยสำหรับสุพนัทเหมือนตานะฮะสารัชอยู่เย็นครับจากค่าย บี จี กันบ้างครับผมสารัชอยู่เย็นเขาอยู่กับทีมชาติไทยมานานนะครับผมหลังๆมานี่เขาก็ยังเอ่อเป็นคนคนเดียวที่ติดทีมชาติไทยอยู่ตลอดนะฮะสำหรับสารัชอยู่เย็นนะครับก็เล่นเข้าแผนกับ โค้ชทุกชุดเลยทีเดียวนะครับ รายชื่อต่อมาของ บี จี นะฮะปฐมพลก็ถือว่ายังจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับนะฮะสำหรับปฐมพลนะฮะพิธิวัฒน์นะครับผมย้ายจากค่ายเชียงรายมาอยู่กับ บี จี ก็ถือว่าเข้าขากับสารัตนะครับสลับด้านกลางสนามนะฮะตัดบอลแล้วก็จ่ายบอลเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วสลับพิธิวัฒน์นะครับประมาณว่าถึงลูกถึงคนเนี่ย box to box ก็ต้องเขาเลยนะฮะกิตติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับอีกหนึ่งรายชื่อนะครับนะฮะก็ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ เซฟได้ดีอีกคนหนึ่งเลยในไทยลีกนะครับหลายๆนัดก็บอกได้ว่ากิตติพงษ์นี่ก็ถือว่าเป็นโกแนวหนึบอยู่เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่พี่บอยนะครับได้เจ็บไปนะครับก็ได้เขานี่แหละนะฮะ มาดูทางฝั่งชลบุรีกันบ้างนะครับรายชื่อแรกที่มาเลยนะครับผมนั่นคือกฤษดากาแมนไม่ต้องพูดถึงคุณภาพอยู่แล้วคนนี้นะเขาคับแก้วอยู่แล้วนะฮะสำหรับกฤษดากาแมนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางตัวรับหรือว่าถอยลงไปเล่นนะเซนเตอร์เลยก็เอ่อก็ได้แล้วก็มีการจ่ายบอลที่แม่นยำนะสำหรับกฤษดากาแมนแล้วก็เอ่อเป็นนักเตะที่มีรูปร่างเล็กแต่แข็งแกร่งนะครับสำหรับคนนี้นะฮะเปรียบเทียบกับแมนยูนี่ก็น่าจะเป็นมาร์ติเนสกันเลยทีเดียวนะฮะรายชื่อต่อมาครับผมชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับไปฝึกอยู่สเปนมาแล้วนะครับคนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสำหรับความคล่องตัวนะครับก็อาจจะเป็นอะไหล่ชิ้นดีให้กับพี่ๆใน ทีมชาติไทยนะครับผมสายเลือดใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ ฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์นะครับผมก็เป็นนักเตะที่ติดทีมชาติบ่อยๆเลยครับครั้งนี้ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่กันเลยทีเดียวนะถือว่าก็นะครับเป็น อะไรที่ดีนะครับสำหรับฉัตรมงคลที่มาเล่นทีมชาตินะครับผมเพราะว่าอยู่ใน ชลบุรีเขาก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมมาดูทางฝั่งท่าเรือกันบ้างนะฮะรายชื่อแรกครับผมบดินทร์ผาลานะครับก็เป็นนักเตะที่ พริ้วไหวดังสายน้ำอยู่แล้วทางด้านฝั่งซ้ายนะครับผมกระชากร่างเรือยนะครับทางด้านฝั่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับอีกคนหนึ่งนะฮะธีรศักดิ์เผยพิมายตัวนี้นี่กำลังเด็ดเลยทีเดียวครับผมเป็นศูนย์หน้าสายเลือดใหม่อีกคนหนึ่งนะฮะอนาคตนี่ถ้าจะอาจจะได้เล่นคู่กับ สุภชัยใจเด็ดหรือไม่ก็สุพนัทเหมือนตานะครับสลับรายนี้นะฮะธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงใน ในค่ายท่าเรือกันเลยทีเดียวนะครับอีกคนหนึ่งฮะแบ็คขวานะฮะสุพนันบุรีรัตน์นะครับผมก็เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ดีเหมือนเคยนะฮะดีไม่ดีอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับในอนาคตนะฮะสำหรับสุพนันบุรีรัตน์นะฮะ ส่วนในค่ายราชบุรีนะครับผมนะก็ติดมาสองคนนะฮะสลับมือประตูนะฮะนั่นก็คือกำพลนะฮะก็ต้องบอกว่าเขาเก็บคลีนชีทได้ หลายเกมกันเลยทีเดียวสำหรับนายประตูคนนี้ทางด้านฝั่งราชบุรีนะครับก็ถือว่าเหนียวหนึบใช้ได้เลยทีเดียวครับผมอีกคนหนึ่งฮะเก๋าที่สุดแล้วครับผมนะฮะจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะถือว่าเป็นนักเตะที่รุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวแต่ว่ายังเล่นได้คล่องแคล่วนะครับยังเป็นตัวกลางสนามนะครับ playmaker ได้อยู่นะสำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมนะฮะก็ต้องมารอดูว่าในทีมชาติเขาจะมีชื่อเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ และมาชมนะครับมาฟังกันในรายชื่อของเมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับรายชื่อแรกเลยนะฮะวีระเทพป้อมพันธ์คนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับจันเตอร์นะฮะก็เป็นนักเตะที่ ไอ คิว มันสมองดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร่างกาย ก็ดีนะครับสูงโตสูงใหญ่พอสมควรนะฮะอีกคนหนึ่งครับเล็กพริกขี้หนูครับพิชาอุทานะครับตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นนักเตะที่เข้าบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีกลัวเจ็บนะฮะสำหรับคนนี้นะครับ box to box ดีอีกคนหนึ่งกันเลยทีเดียวสำหรับพิชาอุทานะครับทางด้านฝั่งค่ายนะครับแบงคอกยูไนเต็ดก็ติดมาคนเดียวนะคือทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับผมนะฮะไอ้หนุ่มพันมือนะครับเขาก็ยังได้รับความไว้วางใจจากโค้ชมาโน่โพกิ้งเช่นเคยนะครับก็ยังถือว่าเป็นนักเตะประสบการณ์สำหรับคนนี้นะฮะอีกหนึ่งรายชื่อโดดๆเลยครับมาคนเดียวครับสำหรับคนนี้ครับผมเฉลิมศักดิ์อักขีครับจากโปลิศเทโรนะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะ
และ
กองหลังที่มี รูปร่างส่วนสูงที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งนะครับนะฮะเอามายืนคู่กับพรรษานี่ก็ถือว่าความสูงไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้มาคนเดียวนะฮะ สำหรับทางด้านฝั่งนะครับต่างประเทศก็มาจากเจลีกสองคนนะครับสุภโชคสารชาตินะครับคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับกำลังฮิตฮอตกันเลยกันเลยทีเดียวนะครับในค่ายนะฮะซัปโปโรถึงแม้ว่า อยู่ซัปโปโรจะไม่ค่อยได้มีโอกาสหรือว่าเวลามากนักให้กับสุภโชคได้โชว์นะครับนะฮะแต่ว่า ลงไปทีไรเนี่ยก็เป็นเรื่องทุกทีนะครับหลายๆคนก็ต้องติดตามข่าวของเขาอยู่แล้วสำหรับสุภโชคสารชาตินะครับอีกคนหนึ่งครับแม้ว่าจะไม่มีรายชื่อสักเท่าไหร่นะครับสำหรับชนาธิปสงกสินนะครับในฟอนตาเล่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อันตรายสำหรับของประเทศไทยของเราอยู่แล้วนะครับสำหรับชนาธิปนะครับที่มีข่าวมากมายว่าเขาจะไม่ได้มาเล่นนะครับกับทีมชาติไทยในช่วงหยุดฟีฟ่าเดย์นะครับผมนะฮะแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วในเมื่อ คาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยมึงไม่ค่อยสนใจกูกูก็มาเล่นทีมชาติก็ได้นะครับชนาธิปก็คงจะคิดอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นรายชื่อทั้งหมด ยี่สิบสามตำแหน่ง ยี่สิบสาม ผู้เล่นของทีมชาติไทยในศึกคิงคัพครั้งนี้นะครับเดี๋ยวก็มารอเชียร์มารอชมกันว่าใครจะได้เป็นตัวจริงกันบ้างนะครับและทั้งหมดทั้งมวลผมก็หามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมนะฮะจากยอดเจ้าวิลีกบาย jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับผมก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดทุกกดที่มีให้กดด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่องยอดยาวีลีกนี้ด้วยนะครับก็จะ ฝากข่าวกันสักนิดหนึ่งฮะประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งสำหรับยอดจ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามเนี่ยคือผมเนี่ยอยู่ในเวียดนามนะครับผมรับประสานงานหานะครับสินค้าในเวียดนามส่งให้คนที่สนใจสินค้าในเวียดนามนะครับส่งไทยนะครับผมถ้าใครอยากจะได้สินค้าอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับผมนะฮะในช่องทาง ก็คือเนี่ยคอมเมนต์ของช่องเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ Facebook และก็ ไลน์ ติดต่อกันได้นะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ jomyuth คนไทยในเวียดนามไปก่อนครับสวัสดีครับ